กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมรอใน EP 3กันนะคะ ถ้าเพื่อการไม่เสียเวลาแล้วก็ข้ามไปเลย แล้วก็ เราก็จะมาอยู่ใน
ปิดเสียงก่อนปิดเสียงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ปรับเสียงได้ไหมเนี่ย ออกก่อน
ไม่ก็ต้องปรับไปที่ของให้น้อง ไม่เป็นไรหรอก ก็ เราก็จะมาอยู่ในเกม
โรงแรม
ถึงโรงแรมมาแล้วนะคะฟู
มาเร็ว
เดี๋ยวไปฮะฟู
แบตจะหมด
แต่อะไร
โทรศัพท์
อ้าวเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จเราก็จะ
ผมนึกว่ามีสองประตู
อะไรของเก้าเนี่ย พ่อนะทุกคน
โอ้ยวีไลท์เปิดด้วย
โอ้โหแบ่งกันเลย ทุกคนก้าวขี้งกมาก
เราไม่สนใจหรอก
ทุกคนในก้าวขี้งกอะ
เฮ้ย เดินไวเชียว
ไป let's go ไป
ไอ้ มันมีเกมใหม่ด้วยเหมือนประตูแต่เป็นใต้น้ำ
ไป
กุญแจหัว
ประตู ไม่ต้องใช้ประตูด้วยเหรอเนี่ย
โคตรโชคดี
เมื่อกี้ไอ้นี่เลย เข้า
ไม่ได้แง่มกูหรอก
เมื่อกี้เหมือนไฟกระพริบอ่อนๆด้วยนะ
ซ่อน
แอมกรอบ โอ้ยมองไม่เห็นเลย แล้วเราก็มาถึง15 16
มาเร็วไปช้า มาเร็วไปช้าคืออะไร
แต่ว่าเราขอตัดก่อนนะทุกคนจะให้เพื่อนชาร์จเดี๋ยวจะให้ชาร์จแบตก่อน ต่อ
โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้จะก็ชาร์จเต็ม
เรา โอ้ยหาเจอยัง
เจอแล้ว
โอเค
กำลังไป
สับเลยสับเลย
สับแล้วสับสับสับก็สับสับสับ
สับ
ยังไม่หมดก็สับสับสับ
เจ็ด ถึงประตูที่17 แล้ว
เฮ้ยรอเราด้วยดิ เฮ้ยกุญแจหัวกะโหลก
เรามาถึงประตูที่17แล้ว
มาเร็ว
แล้วก็ถึงประตูที่ 18
เจ๊เราขอดาวนากิวิ่ง45ใช่ไหม เมื่อกี้รูปปลาฉลามเปลี่ยนรูปละ ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้รูปปลาฉลามเปลี่ยนเกต
ไม่เชื่อ
จริง เขาเห็นเปลี่ยน
เดี๋ยวพี่เจจะไปดูในคลิป
ถ้ามีจริงนะเกตต้องขอโทษเรา
ไม่ขอโทษทำไมต้องขอโทษพี่เกตเป็นผู้ใหญ่ ป.5 แล้วด้วย
ปกติ เอาเกตไปป.3 เลยอ่ะเราเริ่มตั้งแต่ อนุบาล1ถึงป.3 แล้วเนี่ย
พี่เกตอะตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.5 19ประตูที่19แล้วก็20
แปลกๆนะ มันมีเกมใต้น้ำใหม่ด้วยเกมใหม่ที่เหมือนดอแต่ตอนนี้เรายังไม่อัด ไฟฉาย
แล้วเราก็จะอัดในสัปดาห์หน้า เพราะว่าสัปดาห์นี้เราก็จะอัดทุกสัปดาห์เราจะอัดแค่2คลิปแต่ว่าถ้าวันไหนอารมณ์ดีก็จะอัดเยอะๆ
ไม่อยากใช้กุญแจหัวกะโหลกอ่ะ
ใช้กุญแจสิก้าใช้กุญแจปกติ
แล้วกุญแจมัน
อยู่ในมือพี่เกต
มาได้ไง
ประตูที่ 21
อ๋อถูกแล้วนี่
ประตูที่22ไม่ไปช้าแล้วเนี่ย
เอาเราจากตัวนี้ โอ้ผี
ประตูที่20กับ4เอ้ยประตู23เองนี่หว่า
23
เราก็ต้องไป24ต่อ เฮ้ยไอ ไป25หวานช่ำก็ตดด้วยปะเนี่ย
มาเร็ว
26 27เดี๋ยวโคตรมืดเลย28เพื่อความรวดเร็วเราก็จะตัดไปตอนที่เจอซีกเลยนะทุกคน
ตอนนี้ก็เจอซีกแล้ว
33
ขอตัดเลยนะคะด้วยความรวดเร็ว เมื่อกี้เราเจอรัดด้วย
โอ้ยมืดจัด
เมื่อกี้เราเจอรัดด้วย
ถึงด่านซีกแล้วทุกคน
เตรียมตัวไว้เลยเจ้าซีกแกตายแน่
ดีนะมีปัจจัยไม่อย่างนั้นเราคงไม่ได้มาไวขนาดนี้แน่นอน ไป มาแล้วเจ้าซีก ไปกันเลย ด้วยความรวดเร็ว
สไปเดอร์ซีก เราจะเรียกว่ามันสไปเดอร์ซีก
เรามาช้าของพี่เกดเหรอเนี่ย ประตูที่40แล้ว
40
ประตูที่ 41
เราจะมา ตอนนี้เราแค้นไออายมาก
ในที่สุดก็ถึงประตูที่41
เราแค้นไออาย
ทุกคนคิดว่ามาไวไหม ตอนถึงประตูที่41แล้ว
ประตูเปิดแล้ว
เอาเหรอ เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จะเจอฟลิกเกอร์
เราขอตัดตอนที่เกตบักมาแล้ว
จะเอกกับตัวเองปะ อ่ะ อันนี้ต่อไปนี่มาไหม
ฮอล
เออใช่เขาน่าจะมา
เราไม่เคยเจอฮอล
ถ้าขึ้นเสียงมาเราจะต้องหันหลัง เฮ้ยอย่าตายนะ
โอ้ยเราเป็นครึ่งหลอด โอ้ยฮอลก็ผ่านลำบากนะจ๊ะ โอ้ยต้องย้อนกลับไปอีกแล้ว
เกมน่าจะถึง อ่ะผ่านแล้ว ดู step forward
มันผ่านมันไม่ได้อ่ะ มันอยากฆ่าเรา
เพื่อรถเหรอ
ไม่ใช่ มันอยากฆ่าเราเป็นส่วนใหญ่ มันอยากฆ่าเราจัดเกต
ไม่ได้รูทของเลย
ไอโฮมันก็อยากฆ่าเราจัด
ประตูที่47 แล้ว
สงสัยมันคิดว่าเราน่าจะมีกุญแจหัวกะโหลกมันเลยพยายามฆ่าเรา
ประตูที่47ประตูที่48ต่อไปก็เป็นประตูที่50แล้วก็ประตูที่
49
อ่าฮะฮะ
ไอฟิกเกอร์แก กูจะผ่านโรงเรียนให้ได้
ถ้ามันกุญแจหัวกะโหลกแล้วอ่ะก็ให้พี่เก็บตังค์มั่งก็ได้
ทำแล้วกัน
เก้าอ่ะ ได้ค่ะ
บ้านเราดีมากเลยใช่ไหมก้าวแล้วก็เปิดแอร์ด้วยนะร้อน
ในโคก่อน
เปิดแอร์เรียบร้อย เพื่อความเย็นของเรา
แล้วก็มีทีมงานตัดต่อด้วย
เอาเงินไหนจ้างก่อน
ทีมงานกันต่อไปไง
เขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่ หล่อมาก
เกอร์ติด
มันก็ได้
เดี๋ยวขอนับก่อน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เจอแล้ว ได้ยินเสียงว่าแถวๆนี้ และ เดี๋ยวเราไปดูรหัสกันเลย นี่สถานที่จะสนนี้ บางทีฟิกเกอร์ว่าอาจจะจับคอใจเราด้วย อย่าพูดไปอย่า ค่ะ เอาตัวรอดไปเองนะเกต
แล้วทำไงอ่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะ
ทำหัวใจไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ทำมีหัวใจไหม
ไม่มี ฆ่าตัวตายทำไมบายบายนะทุกคน